สวัสดีค่ะ อุตรดิตถ์สะกิดมาวันนี้จะพาไปสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติของอำเภอลับแลมาถึงที่นี่แล้วนอกจากน้ำตกสวยๆน้ำใสเย็นชื่นใจก็ยังมีอาหารอร่อยแหล่งที่พักสุดฟินที่ในวันนี้แจงจะพาทุกคนไปสัมผัสกันค่ะ ได้ของอร่อยๆแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่พักกันค่ะ ถึงแล้วค่ะที่พักติดกับน้ำตกแม่พูนเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกัน และตอนนี้เจนก็อยู่กับพี่แพ้เจ้าของป่ายลับแลค่ะที่เป็นสถานที่พักผ่อนนะคะในวันหยุดแบบนี้รวมถึงมีทั้งร้านอาหารที่พักใช้ชีวิตแบบฟินๆสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้เลยค่ะเอาละค่ะพี่แพ้ค่ะอยากจะรู้ว่าที่นี่มีเสน่ห์อย่างไรทำไมแบบนักท่องเที่ยวถึงสนใจมาแล้วก็มาแล้วติดใจกันทุกคนคะ
ก็น่าจะเป็นเรื่องของอากาศแล้วก็ความเป็นธรรมชาติของร้านนะครับ แล้วก็เรื่องของอาหาร อาหารก็เป็นลักษณะอาหารอาหารพื้นเมืองนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือเรื่องของบรรยากาศแหละครับ ซึ่งร้านเราเนี่ยมีลำธารน้ำตกแม่พูนไหลผ่านร้านตลอดแนวเลยครับ แล้วก็เรื่องที่พักครับ เป็นที่พักจุดกางเต็นท์ สำหรับน้องๆที่อยากมากางเต็นท์หน้าหนาว หรือว่าพาครอบครัวมาพักที่บ้านพัก
ค่ะ
มาทำกิจกรรมกันในช่วง โควิด ได้เลยครับ
ค่ะสำหรับมาตรการในการดูแลแล้วก็รองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาที่นี่ทางร้านมีมาตรการอย่างไรบ้างคะ
อ๋อเรื่องมาตรการโควิดใช่ไหมครับ ก็คือทางร้านก็ได้ให้ เอ่อเด็กๆของเราเนี่ยไปตรวจหาเชื้อหาอะไรตามที่รัฐบาลเขากำหนดไว้หรือท้องถิ่นได้กำหนดไว้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ด้วยความที่ของเราโชคดีคือเป็นพื้นที่กว้าง เราก็ตั้งโต๊ะกันห่างเว้นระยะมากกว่าระยะที่กำหนดด้วยซ้ำ
ค่ะ
แล้วก็อากาศปลอดโปร่งครับ
ค่ะก็ถือได้ว่าบรรยากาศโดยรอบรวมถึงกับบรรยากาศในร้านก็เหมาะสมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวงั้นในช่วงนี้อยากให้พี่แพรได้ฝากถึงการติดต่อมาทางร้านไม่ว่าจะเป็นการจองอาหารโต๊ะอาหารหรือว่าเป็นการจองที่พักค่ะอยากจะให้ฝากเพจไว้ด้วยค่ะ
ครับสำหรับป่ายลับแลนะครับมีเพจอยู่สองอันนะครับ เป็นเพจร้านอาหารชื่อเพจป่ายลับแลเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็นเพจที่พัก ชื่อป่ายลับแลที่พัก พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษครับผม
ได้ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของการมาพักผ่อนวันหยุดนะคะ one day trip ชีวิตติดธรรมชาติกับที่ป่ายลับแลค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ทางเพจตามคำแนะนำของพี่แพะได้เลยนะคะ และเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆ ว่าบรรยากาศจะดีขนาดไหนค่ะ ฉีดวัคซีนให้ครบ สอง ตรวจ เอ ที เค ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนเดินทางมาจังหวัดอุตรดิตถ์เที่ยวปลอดภัยห่างไกลโควิด แล้วพบกัน อี พี ต่อไปกับรายการอุตรดิตถ์สะกิดมา